ส่วนเสริมอีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Auto Clip ใครมีปัญหานี้บ้างครับผม อ่ะ ผมจะอยู่ท
Off สองสื่อสองพันสื่อสอง
ี่ อ่ะ ตรงไฟล์ Notepad ผมนะครับ ใช้งาน NVDA สองพันยี่สิบสี่จุดสอง ร่วมกับ พี พี ตาทิบนระบบปฏิบัติการ Windows อยู่นะครับ ตอนนี้ผม Windows สิบเอ็ด ยี่สิบสาม เอช สอง เนาะ ผมจะก๊อปบรรทัดนี้
ลองด้วย Multilang ส่วนเสริมของ NVDA ที่เลือก
อ่า ลองด้วย Multilang เนี่ยครับ ผมใช้ Home
ลอง
และ Shift N
ลองด้วย Multilang ส่วนเสริมของ NVDA ที่เลือกสลับเสียงได้ตามใจชอบ Selected
ก็เป็นการเลือกข้อความนี้ไว้แล้วผมจะกด Copy ผมมีการลงส่วนเสริม Clip Speak ไว้เวลาผมกด Ctrl C
Copy
เขาก็พูดว่า Copy แต่ Copy เออใช่ข้อความเมื่อกี้หรือเปล่าอะก๊อปถูกหรือเปล่า เออก๊อปอะไรก๊อปถูกหรือเปล่า คือส่วนเสริมตัวนี้เหมือนกับว่าผมจำได้ว่าคุณทัชชาขออนุญาตเอ่ยถึงนะครับ ได้มีการแนะนำว่าเออส่วนเสริมตัวนี้ช่วยในการเวลาเราคัดลอก ผมก็เลย อืม มันใช้ยังไงก็เลยมีเวลาวันนี้ทำสื่อตัวหนึ่งเสร็จแล้ว ก็เลยมาทำสื่อตัวนี้ต่อครับ ก็เลย เอ๊ะ ขอลองติดตั้ง Auto Clip ดูบ้างครับ ชื่อชื่อว่า Auto Clip นะครับ
Desktop
อ่ะ เราไปติดตั้งกันครับ ของผมเจอใน Add-on Store นะครับ ผมกด Insert N มาที่ NVDA Menu หรือ Cap Lock N นะครับ กด NVDA Key บวก N
NVDA เมนู
แล้วกดตัว T ไปหา To Sub Menu
V L
แล้วกดตัว A หา O อ่ะ
Add-on Store
Add-on Store นะครับ อ่ะ ก็เข้า Add-on Store ให้ได้ครับ Enter เข้าไปครับ
Add-on Store Install App
บางคนกด Insert N T A แล้วก็จะเข้า Add-on Store เลยก็เข้ามาเลยนะครับ หลังจากนั้นเราจะไปหา Available Add-on ครับ กด Control Tab ไปสองครั้งครับ Control Tab ครั้งที่หนึ่ง
Tab Control Up
Control Tab ครั้งที่สอง
Available Add-on Tab Selected
Available Add-on Tab นะครับ หลังจากนั้นแท็บไปที่ Search แต่ว่าเราจะแท็บต่อจาก Search นะครับ
Channel Code Include Include
แท็บไปเรื่อยๆ
Search Colon
เนี่ยเจอแล้ว Search colon แท็บต่อครับ
Available Add-on Colon Default
อ่า
Add-on Updater Semi
พอเจอตรงนี้ครับ ให้เราเลื่อนลูกศรลงไปเรื่อยๆ หา Auto Clip ลูกศรลงเยอะเลยแหละครับเพื่อนเอ่อน่าจะเป็นถึงถึงสิบครั้ง
Add-on Advanced Trans A I Content Description
เนี่ย ลูกศรลงไปเรื่อยๆ
A I Sound Art All Saker Set Android Sub Application Arc Chat G P Audio Manage Audio Video Audio Clip Auto Clip Automatically Speak Clipboard Content when it change Semicolon Status Colon
เนี่ยครับเขาก็จะบอกว่าเป็น Auto Clip แล้วก็มีรายละเอียดไว้ Speak เอ่อสิ่งที่อยู่ใน clipboard ว่ามีการเปลี่ยนแปลง เออ ก็น่าสนใจนะ มันใช้แล้วจะเป็นยังไงมาตามไปด้วยกันครับ ตัวนี้นะครับ
Auto Clip Automatically Speak Clipboard Content when it change Semicolon Status Code
Auto Clip นะครับ เจอแล้ว Enter หรือ Space Bar หรือ Application หรือ Shift เอฟ สิบ แล้วแต่ชอบเลย Enter ครับ
Context menu
แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาที่
Install I
Install Enter ครับ
Add-on Store
แล้วก็ Escape ตอบ yes ไป แต่ผมจะ แท็บไปที
Auto Clip Auto Description Action But Over Details Install Close Button
่ Close นะครับ แล้วก็ Enter ที่ Close ได้เลย ปึ้ง
App Restart N V D A Dialog Change Word Yes Button
อ่า เราอยู่ที่ yes เขาเตือนให้เรา restart ก็ enter ตึง แล้วก็ติดตั้ง Auto Clip เสร็จแล้ว
P P A ตา P
เรามาสังเกตวิธีการใช้งานกันครับ จริงๆ เมื่อกี้ใน description description รายละเอียดเขาจะบอกไว้นะครับว่า วิธีการเปิดปิดการใช้งานของส่วนเสริมตัวนี้มีคำสั่งทางลัดก็คือ NVDA key บวก control บวก shift บวก K สี่ ตัวเลยนะครับ ผมตั้ง NVDA key เป็น cap lock ไว้ด้วย ผมจะกด สาม ปุ่มพร้อมกันเลย Control Shift Cap Lock <laughs> ตอนเนี้ยมือมือซ้ายผมกด สาม ปุ่มแล้วกดตัว K
Disable Automatic Clipboard Reading จุด
ก็จะเป็นการ disable กับ enable ตัวนี้ถ้าเราอยู่ในโหมดนี้คือ disable ไม่ใช้งานนะครับเขาจะแต่ถ้าคุณอยากใช้งานซึ่งค่ามาตรฐานเปิดมาน่าจะเปิดใช้งานเลย วิธีการเปิดปิดการใช้งานก็คำสั่งเดียวกันเนี่ยแหละครับ NVDA key บวก control shift K เนี่ยครับผมกด control shift cap lock แล้วก็ K
Enable Automatic Clipboard Reading จุด
นี่เป็นวิธีการเปิดปิดด้วยทางลัดนะครับ จริงๆ ยังมีทางอื่นอีกอ่ะแล้วใช้งานยังไงครับ วิธีการสังเกตอย่างเช่นผมไปอยู่ที่ Notepad ผมเหมือนเดิม
สื่อสองพันสื่อสองพันห้าร้อย
อ่ะ แล้วก็
ลองด้วย Multilang ส่วนเสริมของ
เนี่ยลองด้วย multi-lang ผมจะ Home และ
ลอง
Shift End
ลองด้วย Multilang ส่วนเสริมของ NVDA ที่เลือกสลับเสียงได้ตามใจชอบ Select
อ่าอันนี้เรา selected ไว้แล้วนะครับ ก็คือเลือกบรรทัดนี้ไว้ แล้วผมกด Ctrl C Copy เขาจะพูดว่าเรา Copy อะไรที่ไปไว้ใน clipboard ครับ กด Ctrl C
Copy ลองด้วย Multilang ส่วนเสริมของ NVDA ที่เลือกสลับเสียงได้ตามใจชอบ
เนี่ยแหละครับอ่ะแล้วถ้าเราเลือก สอง บรรทัดล่ะครับ
จากที่คุณโอแอปบิ๊กได้
อ่าเนี่ยครับ จากที่คุณ โอ เอฟ บี ผม
Create Return
N ผมผม Ctrl Shift Home เลย
ลองด้วย Multilang ส่วนเสริม
อ่าตอนนี้เราเลือกไว้เท่านี้ใช่ไหมครับ คราวนี้เรากด Ctrl C Copy
Copy ลองด้วย Multilang ส่วนเสริมของ NVDA ที่เลือกสลับเสียงได้ตามใจชอบ จากที่คุณโอแอปบิ๊กได้สาธิตการใช้งาน Multilang ซึ่งเป็นส่วนเสริมของ
เขาก็จะพูดสิ่งที่เราได้ Copy ไปยัง clipboard ไว้ให้เราทันทีก็ถือว่าส่วนเสริมตัวนี้ไว้พูดอะไรก็ตามที่มีการเปลี่ยนแปลงใน clipboard ให้มีการพูดออกมาด้วย แล้วเมื่อกี้เรา Copy แล้วถ้าเราวางล่ะ เออเออ
ลองด้วย Multi
แล้วถ้าเราวางล่ะเราวาง
ลอง
เดี๋ยวผมขออนุญาตวางนะ
Blank
อ่ะผมผมมาที่บรรทัดว่างแล้ว Ctrl V วาง
Paste
อ้าว ตอนตอนตอนวางทำไมไม่ยอมพูดเนาะเนี่ย
ลองด้วย Multilang จากลองด้วย Multi
คือตอนก๊อปพูดครับ คือผมลองดูนะครับว่าผมกดเยอะๆ ข้อความเยอะๆ ก็จะอาจจะยังไม่พูดดังนั้น อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับในบางกรณีนะครับ ที่เราจะใช้ส่วนเสริม Auto Clip ตัวนี้ แล้วเดี๋ยวขออนุญาตปิดหน้าต่างนี้ไปก่อนเนาะ
Hey Note Don't Save Desktop
อ่ะก็ประโยชน์ของเขาคือพูดอะไรที่เรา Copy แล้วกันนะ แต่ไม่ใช่พูด Copy เอ่อไฟล์ไฟล์พวกฟงไฟล์ได้ไหมเดี๋ยว ลองดูนะ
D P Recycle D P C หนึ่ง off สี่ D P C
อ่ะลองไป ที่ไฟล์นะ
Item View จอสอง Thunderbird Home ราวหนึ่งคอ
อ่า
M Music
อ่า music อย่างเงี้ย
Item ขายกระเป๋าห้า
ขายกระเป๋าผ้าอย่างเงี้ยปุ๊บกด Ctrl C
Copy
เขาก็ไม่พูดนะครับว่าเรา Copy ชื่อไฟล์นั้นจะ Copy อะไรที่เป็นข้อความที่ Copy ไปยัง clipboard ของข้อความเนาะอืมมันก็ใช้ประโยชน์บางประโยชน์ แต่ของผมที่มีการพูดว่า Copy หรืออะไร เพราะผมมีการลงส่วนเสริม Clip Speak ด้วยนะครับ อืม ก็ อ่ะ เอาเป็นว่า
Desktop list D P
เดี๋ยวไปเพิ่มเติมเกี่ยวกับส่วนเสริมตัวนี้แล้วกันว่าไปถ้าถ้าคุณคุณกด Cap Lock Shift Control K Control Shift Cap Lock NVDA Key บวก Control Shift K เนี่ยไม่สะดวกไปตั้งค่าตรงไหนได้บ้างที่จะเปิดปิด เราให้เรา insert N ไปที่ NVDA เมนูครับ
N V D A menu
แล้วเลื่อนลูกศรลงหา Tool Sub Menu
Preference Tools Sub menu P
ลูกศรขวาครับ
V L
และลูกศรขึ้น
Automatic Clipboard Reading Check
Automatic Reading Clipboard เขาเช็คไว้อยู่แสดงว่า enable ไว้ ถ้าคุณกด enter ตรงนี้นะครับ Automatic Reading Clipboard ก็จะไม่ได้เช็คนะครับ ก็จะเป็น disable หรือไม่ได้ใช้งานนะครับ ถ้าเช็คแสดงว่าส่วนเสริมนี้เปิดทำงานอยู่ enable อยู่ แต่ถ้าไม่ได้เช็คอ่าอย่างถ้าผมตอนนี้ผม enter ไปไม่ เช็คปุ๊บ
Desktop list D P C หนึ่ง of สี่สิบห้า
อ่า แล้วคราวนี้ผมจะไปก๊อปอะไรก็ตามนะครับ เขาจะไม่พูดอีกแล้วอ่าแต่ว่าถ้าคุณอยากเปิดแบบทางลัด ก็ insert n
N V D A menu V L
t แล้วก็เลื่อนขึ้น
Automatic Clipboard Reading
เนี่ย กด enter ตรงเนี้ย
Desktop list D P C
ก็จะเป็นการเช็คให้เขากลับมา enable แต่ผมว่ากดเอ่อ NVDA key ผมใช้ cap lock control shift K
Disable Automatic Clipboard Reading จุด
ในอันนี้ปิดแล้วก็กดอีกที
Enable Automatic Clipboard Reading จุด
เปิดนะครับ แล้วก็มีการตั้งค่าที่อยู่ใน preference setting นะครับ ก็มี auto clip มีการตั้งค่าอีกด้วยเหมือนกัน แต่ว่าเอาเป็นว่าใครอยากที่จะเสริมพลังของการใช้งาน NVDA อีกนิดนึง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนเสริมที่ได้ได้ได้ฟังมาจากคุณทัชชานะครับ ผมต้องขอคุณเก๋เนาะที่เคยแนะนำมาแต่ในช่วงนั้นผมเองอาจจะยังไม่ได้มีเวลาที่จะทำสื่อตัวนี้วันนี้ได้มีโอกาสมาทำแล้วก็มาแนะนำว่าให้กับเพื่อนๆที่อาจจะยังไม่ทราบว่ามีส่วนเสริมดีๆอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจชื่อว่า Auto Clip นะครับสำหรับใครที่หาใน Store ไม่เจอก็ลองหา search ใน Google ก็มีส่วนเสริมตัวนี้นี่ก็ตามครับ วันนี้นำวิธีการติดตั้งการใช้งานเบื้องต้นมาให้ได้เรียนรู้และศึกษาไปด้วยกันกับผมสีโชค บริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่พลัสผิดพลาดประการใดไปขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ ไม่มากก็น้อย ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม